มาครับผมรถเก๋งเกียร์ธรรมดาครับผมงวดแค่ สี่พันหกร้อย บาทตลอดสัญญาครับคันนี้เป็นเซียสนะครับนะรถเข้าใหม่ปีสิบแปดครับผมนะเครื่องยนต์ก็แบบนี้เดิมๆโรงงานครับผมดูคันหน้าก่อนอ่ารถเดิมๆนะครับคันหน้าสวยๆสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับด้านหน้าเดิมครับไม่มีประวัติการเฉี่ยวการชนพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะครับผมนะนี่ดูภายในหน่อยอ่านะครับภายในเบาะผ้านะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่น กิโลสตาร์ทชึ่งเดียวติดเป็นยังไงล่ะพี่น้องนะครับโอ้โหนี่แอร์เย็นเจี๊ยบเครื่องเล่นธรรมดาเกียร์ธรรมดานะครับแบบนี้นะกระจกไฟฟ้าทั้งประตูแล้วก็มองข้างนะครับผมโอ้โห นะนะครับด้านหลังก็กว้างนะฮะนี่มานะครับมาดูด้านหลังครับนะกว้างขวางครับผมเบาะผ้านั่งสบายสบายนะนะครับโอ้โหนี่นะครับมันคือรถเข้าใหม่นะครับแบบนี้นะฮะฟรีดาวน์นะครับงวด สี่พันหกร้อย ครับราคาเงินสดนะ สองแสนหกหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทนะครับเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะใครจะดาวน์เพิ่มก็นะครับค่างวดก็ต่ำลงเนาะแผ่นเพจอยู่เด้อนะซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายครับผมสนใจคันนี้นะครับผมพิมพ์คำว่าสนใจก็ได้หรือกดแสดงเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับมีโบและก็มีลิงก์ไลน์ของจ่าเข้มนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับผมนะเซียสงวด สี่พันหกร้อย ตลอดสัญญาบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านครับเดี๋ยวจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแจ๋ว